อินโดนีเซียซื้อเครื่องบินขับไล่ข่านเทคโนโลยีล่องหนจากตุรกี 48 ลำ ที่เสริมศักยภาพกองทัพอากาศ คาดว่าเอามาทดแทนเครื่อง KF-21 โบลาแมของเกาหลีใต้ครับ โดยประธานาธิบดีเรเจป ตายิป เออร์โดกันของตุรกี เปิดเผยว่าดีลนี้เกิดขึ้นในงานแสดงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ Indo Defense 2025 ในกรุงจาการ์ตาครับ และอินโดนีเซียจะกลายเป็นประเทศแรกของโลกที่ได้รับการส่งออกเครื่องบินรุ่นคาน ซึ่งถือเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ลำแรกของตุรกี ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Turkish Aerospace Industries หรือ TAI ครับ โดยคานสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงมัค 1.8 หรือประมาณ 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งเรดาร์แบบ AESA พร้อมช่องเก็บอาวุธภายในลำตัว โดยมีระบบประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายจุด รองรับภารกิจรบยุคใหม่ โดยมีกำหนดการส่งมอบภายในปี 2028 และมีแผนระยะยาวในการพัฒนาเครื่องยนต์ภายในประเทศด้วย โดยรายละเอียดมูลค่าการซื้อขายนี้ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการครับ แต่แหล่งข่าวท้องถิ่นคาดว่ามีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 326,000 ล้านบาท โดยพิธีลงนามที่ว่านี้ครับมีรัฐมนตรีกลาโหมของทั้งสองประเทศร่วมกันลงนาม โดยได้รับการสนับสนุนอย่างใกล้ชิดจากประธานาธิบดีปราโบโว ซูเบียนโต ซึ่งกล่าวว่าไม่มีประเทศใดอยากทำสงคราม แต่หากไม่ลงทุนด้านระบบป้องกันแล้ว ประเทศนั้นจะเสี่ยงต่อการสูญเสียเอกราช โดยข้อตกลงนี้ยังถูกจับตามองว่าอาจมาแทนที่บทบาทของโครงการพัฒนาเครื่องบิน KF-21 โบราแมที่อินโดนีเซียเคยเป็นพันธมิตรกับเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้ครับ แต่ภายหลังเกิดความล่าช้า และก็ปัญหาด้านการชำระเงินทำให้บทบาทของอินโดนีเซียในโครงการลดลงเหลือเพียง 7.5% เท่านั้น ในขณะเดียวกันคานยังเป็นที่สนใจของหลายประเทศ ทั้งปากีสถานและอาเซอร์ไบจาน ซึ่งสะท้อนว่ามีความก้าวหน้าในอุตสาหกรรมการบินของตุรกีในระดับโลกครับ ด้วยความร่วมมือในครั้งนี้ไม่ได้แค่สะท้อนศักยภาพของตุรกีในฐานะผู้ส่งออกเทคโนโลยีป้องกันประเทศ แต่ยังแสดงถึงบทบาทที่เพิ่มขึ้นของอินโดนีเซียในด้านความมั่นคงระดับภูมิภาค แล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงกันประเทศไทยควรมีแบบนี้ไหม หรือว่าควรมีอะไรกันแน่ คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยครับ